สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พามาดูความสวยงามของแปลงคุณนายตื่นสายที่อยุธยากันค่ะ มีสีสันกันพอสมควรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีมวลน้ำเอ่อขึ้นมา ล้อมรอบบริเวณนะคะ ก็ได้แต่ลุ้นว่า น้ำคงไม่เอ่อจนล้นขึ้นมาท่วมแปลงดอกไม้นะคะ ดอกคุณนายตื่นสายนะคะ อยู่ในวงพอทูลากาซีเอียค่ะ พืชวงนี้จะมีการกระจายพันธุ์ในประเทศเขตร้อนแล้วก็เขตกึ่งร้อนนะคะ ทั้งในทวีปอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ ออสเตรเลีย มาจนถึงเอเชียค่ะ มีสมาชิกอยู่ประมาณ 10 วงนะคะ ประมาณ 250 ชนิดนะคะ ลักษณะเด่นคือเป็นไม้พุ่มหรือไม้เลื้อยอายุหลายปีอะค่ะสำหรับคุณนายตื่นสายนะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางตอนเหนือนะคะ แล้วก็ตอนกลางของทวีปอเมริกาใต้ เป็นไม้ดอกอายุหลายปีอะค่ะ ทุกส่วนอวบน้ำ ลำต้นทอดเลื้อยไปตามผิวดินนะคะ จะมียอดที่ชูตั้งคล้ายกับแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ จะแตกต่างกันก็ที่ใบอะค่ะ ใบของคุณนายตื่นสายจะเป็นรูปไข่กลับแกมรูปรีนะคะ ปลายใบจะแหลมอะค่ะ ดอกจะบานช่วงสายนะคะ และยิ่งเมื่อแสงแดดจ้าๆตอนเช้าๆก็จะบานสดใสอะค่ะ จะมีสีขาว สีชมพู สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีส้มนะคะ ดอกจะเป็นดอกเดียวอะค่ะ ออกตามซอกใบหรือปลายกิ่งนะคะ กลีบดอกก็จะมีชั้นเดียวแล้วก็บอบบางอะค่ะ ขอบกลีบดอกก็จะหยักเป็นคลื่นนะคะ ดอกบานจะมีขนาด 2-3 เซนติเมตรอะค่ะ ออกดอกตลอดทั้งปีเลยนะคะ ผลหรือลูกนะคะ เมื่อแก่ก็จะแห้งแล้วก็แตกออกอะค่ะ จะมีเมล็ดเป็นจำนวนมากนะคะ งอกแล้วก็เจริญเติบโตเร็วอะค่ะ แล้วก็ยังขยายพันธุ์ได้ด้วยการปักชำกิ่งอีกด้วยนะคะ ไม่ชอบดินแฉะนะคะสำหรับคุณนายตื่นสายอะค่ะ ทนแล้งทนดินเค็มได้ดีอะค่ะ นิยมปลูกเป็นพืชคลุมดินในที่ที่มีแสงแดดตลอดทั้งวันนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะก็จะมีพันธุ์ลูกผสมสีแปลกๆ แล้วก็พันธุ์ใบด่างที่สวยงามมากนะคะ คุณนายตื่นสายเป็นไม้ดอกที่ปลูกเลี้ยงง่ายอะค่ะ ไม่ต้องดูแลกันมากนะคะ แล้วก็ยังทนแล้งได้ดี จึงเป็นจุดเด่นที่ทำให้พืชกลุ่มนี้ได้รับความนิยมนะคะสำหรับปลูกเป็นไม้ประดับกันอยู่ตลอดนะคะ และยังเป็นพืชที่แพร่กระจายพันธุ์ได้เองตามธรรมชาตินะคะนำมาปลูกในไทยเป็นครั้งแรกประมาณ 30-40 ปีก่อนนะคะ แปลงนี้ก็จะมีดอกบานไม่รู้โรยมาขึ้นปะปนอยู่ด้วยนะคะ ยามเช้าๆก็จะมีผีเสื้อมาโบยบินให้ได้ชื่นชมไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับบรรยากาศรอบๆที่เต็มไปด้วยน้ำก็นับว่าเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆนะคะ ก็หวังว่าน้ำจะไม่เอ่อล้นขึ้นมาจนท่วมแปลงดอกไม้นะคะ ซึ่งคงความงามไว้ให้ชื่นชมด้วยความสุขอะค่ะ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ